เวลา 17:08 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาโดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ราชการจังหวัดสงขลาผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 8 ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งรองอธิบดีผู้พิพากษาภาค 9 แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ เวลา 17:23 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกจากนั้นทรงเปิดอาคารวิจัยนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีการแพทย์คณะแพทยศาสตร์ซึ่งเป็นอาคารสนับสนุนงานวิจัยและนวัตกรรมทางการแพทย์แบบครบวงจรความสูง 14 ชั้นเริ่มก่อสร้างปี 2562 แล้วเสร็จปี 2566 ประกอบด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการสนับสนุนและบริหารวิจัยอาทิศูนย์วิจัยการแพทย์ปริวัติเชื่อมโยงงานวิจัยทางคลินิกและวิทยาศาสตร์พื้นฐานมีธนาคารชีวภาพเพื่อจัดเก็บตัวอย่างทางชีวภาพได้แก่ตัวอย่างชิ้นเนื้อเลือดและสารคัดหลั่งของอาสาสมัครอย่างเป็นระบบได้มาตรฐานถูกต้องตามหลักจริยธรรมเพื่อใช้วิจัยทางการแพทย์ในอนาคตห้องปฏิบัติการกลุ่มวิจัยโรคติดเชื้อและเชื้อก่อโรคอุบัติใหม่รองรับการศึกษาวิจัยกลุ่มโรคติดเชื้อหาแนวทางการรักษาป้องกันและพัฒนาวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพในห้องปฏิบัติการวิศวกรรมชีวการแพทย์และเทคโนโลยีทางการแพทย์ซึ่งเป็นพื้นที่ระบบนิเวศวิจัยที่สำคัญสำหรับการวิจัยและการเรียนการสอนระดับปฏิบัติการของหลักสูตรวิศวกรรมชีวการแพทย์ซึ่งเป็นหลักสูตรแรกของประเทศที่ตั้งอยู่ในโรงเรียนแพทย์มุ่งเน้นพัฒนานวัตกรรมระดับสูงเพื่อแก้ปัญหาสาธารณสุขประกอบด้วยห้องปฏิบัติการวิศวกรรมชีวการแพทย์ด้านต่างๆ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรในราชอาณาจักรไทยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อโรงพยาบาลสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งได้พระราชทานเงิน 80 ล้านบาทที่ประชาชนร่วมโดยเสด็จพระราชกุศลในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและรายได้จากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์แก่โรงพยาบาลเพื่อจะซื้อเครื่องมือแพทย์โดยเฉพาะอุปกรณ์รักษาผู้ป่วยมะเร็ง 5 รายการได้แก่เครื่องตรวจอวัยวะด้วยสารรังสีและเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เครื่องเอ็กซเรย์เต้านมระบบดิจิทัลแบบ 3 มิติเครื่องเอ็กซเรย์ทั่วไปแบบดิจิทัลเครื่องอัลตราซาวด์และเครื่องเอ็กซเรย์ดิจิทัลแบบเคลื่อนที่เพื่อรองรับและยกระดับการรักษาผู้ป่วยมะเร็งในภาคใต้ นิทรรศการนวัตกรรมเซลล์บำบัด PSU CD19 CAR T Cell หนึ่งในการวิจัยที่โดดเด่น เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลือง โรคแพ้ภูมิตนเอง ที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาแบบมาตรฐาน ให้มีโอกาสหาย ทำให้โรคสงบได้นานขึ้น ซึ่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้คิดค้นขึ้น โดยทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด T lymphocyte มีคุณสมบัติสร้างตัวรับ เฉพาะที่สามารถจดจำและกำจัดเซลล์มะเร็งในร่างกายของผู้ป่วยได้เอง ซึ่ง CAR T เซลล์จะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนมากขึ้น และอยู่ในร่างกายของผู้ป่วยได้นาน ทำให้มีประสิทธิภาพในการกำจัดเซลล์มะเร็งได้ดี ในปี 2567 มีการต่อยอดการรักษาในผู้ป่วย 11 คน ทุกคนมีอัตราการตอบสนองแบบหายขาด มีผลแทรกซ้อนน้อย ได้มาตรฐานเทียบเท่าต่างประเทศ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงประมาณ 15-16 ล้านบาทต่อคน ทำให้ผู้ป่วยในประเทศไทยไม่สามารถเข้าถึงการรักษาชนิดนี้ได้ การพัฒนา PSU CD19 CAR T Cell ไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จทางการแพทย์ แต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพของบุคลากร ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ซึ่งคณะแพทยศาสตร์มีภารกิจสนับสนุน และส่งเสริมงานวิจัยทางการแพทย์ และวิทยาศาสตร์สุขภาพที่มีคุณภาพระดับสากล บนพื้นฐานของวัฒนธรรมการวิจัย และนวัตกรรม เพื่อนำองค์ความรู้มาพัฒนาคุณภาพ การให้บริการแก่ประชาชนใน 14 จังหวัดภาคใต้